ไปดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเช่นเดียวกันนะคะ ก่อนหน้านี้จะมีกระแสในเรื่องของบุหรี่ปกติธรรมดา
ใช่
กับบุหรี่ไฟฟ้า
อา
ในเรื่องของการผิดกฎหมาย แต่ปัจจุบันค่ะคุณผู้ชมคะ
ใช่ค่ะ
<coughs> กระทรวงสาธารณสุขนะคะเขาชี้ว่าอย่านำกัญชาไปเปรียบเทียบกับบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ เพราะว่ากัญชาเนี่ยมีทั้งคุณแล้วก็มีทั้งโทษ เปรียบเสมือนเหรียญสองด้านค่ะ แต่ว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีแต่โทษอย่างเดียวเลยค่ะ นายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติค่ะนายแพทย์ทรงคุณวุฒิระดับ สิบเอ็ด แล้วก็โฆษกกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ได้กล่าวถึงกรณีที่ทางคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ค่ะ ท่านได้โพสต์ เฟซบุ๊ก นะคะ ไปตั้งคำถามประเด็นเกี่ยวกับภาครัฐที่สนับสนุนนโยบายกัญชาเพื่อการแพทย์ แต่ว่ากลับต่อต้านการใช้บุหรี่ไฟฟ้า เรื่องนี้นะคะทำความเข้าใจไม่ยากค่ะ ทางนายแพทย์บอกนะคะว่าหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยคือการหาทางเลือกด้านสุขภาพให้กับประชาชนอยู่แล้วเมื่อเห็นว่าอะไรดีก็จะต้องสนับสนุน ส่วนเรื่องใดที่ต้องเป็นโทษนะคะ ก็จะต้องเข้าไปควบคุมค่ะ ซึ่งประโยชน์ของกัญชาในทางการแพทย์เนี่ยมีหลักฐานเป็นที่ประจักษ์ในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์ทางกัญชานะคะ มาใช้เกี่ยวกับการแพทย์ที่เป็นประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลดภาวะคลื่นไส้ อาเจียนจากเคมีบำบัด โรคลมชักที่รักษายากนะคะ รวมไปถึงโรคลมชักที่ดื้อยาต่อการรักษา ภาวะกล้ามเนื้อหดเกร็งในผู้ป่วยปลอกประสาทเสื่อมแข็ง ภาวะปอดประสาท แล้วก็ระบบประสาทจากส่วนกลางที่มีการดื้อยาต่อการรักษา ส่วนผู้ป่วยที่ใช้เพื่อการควบคุมอาการ ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยที่ได้รับการดูแลแบบประคับประคอง ผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย โรคพาร์กินสัน โรคอัลไซเมอร์ โรควิตกกังวลทั่วไป โรคปอดประสาทอักเสบอื่นๆเรามีผู้ป่วยหรือว่าผู้ที่มีอาการเหล่านี้เป็นจำนวนมาก
ค่ะ
ที่จะต้องได้รับประโยชน์จากนโยบายกัญชาทางการแพทย์ค่ะ
ค่ะ ก็ซึ่งต่อไปนะคะ ก็คงจะต้องมีเรื่องของการควบคุมนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องการจ่ายหรือว่าการจำหน่ายกัญชากันเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังอยู่ในช่วงของการเตรียมการควบคุมเกี่ยวกับกฎหมายกันอยู่นะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชม ทางด้านของนายแพทย์รุ่งเรืองนั้นกล่าวว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยที่เคยพบเห็นเนี่ยนะมีเพียงด้านเดียวเลย ก็คือเป็นโทษภัยสำหรับสารนิโคตินที่มีอยู่ในบุหรี่ไฟฟ้านั้นก็จะมีอยู่ในปริมาณที่สูงนะคุณนะ ส่งผลเสียโดยตรงต่อสมองแล้วก็ระบบประสาท และเมื่อเกิดการเสพติดสารนิโคตินขึ้นแล้ว ร่างกายก็จะต้องการสารนิโคตินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทำให้ผู้สูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยต้องเพิ่มปริมาณหยดน้ำยานิโคตินเพิ่มขึ้นตามความต้องการที่สมองสั่งการค่ะ จนเกิดผลเสียต่อในเรื่องของระบบอวัยวะภายในร่างกายหลายระบบ ไม่ว่าจะเป็นความดันโลหิตที่เพิ่มสูงขึ้น อัตราการเต้นของหัวใจที่เพิ่มขึ้นการหายใจถี่ขึ้นนะคะ แล้วก็ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นด้วยแหละคุณ การที่เอากัญชามาเทียบกับบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเขาบอกว่ากรุณาอย่าเอาไปเทียบกัน เพราะว่ากัญชานั้นเนี่ยเหมือนเหรียญสองด้านขอให้เราใช้ในด้านดีๆ แล้วก็ช่วยกันควบคุมในด้านการใช้ที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็จะช่วยเหลือผู้เจ็บป่วยได้นับล้านชีวิตเลยทีเดียว การควบคุมก็ต้องปล่อยให้เจ้าหน้าที่ ซึ่งบังคับใช้กฎหมายเข้มงวดกวดขันในเรื่องของการ ใช้กัญชานะคะ ส่วนในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเรายังไม่เห็นมุมที่ดีต่อสุขภาพเลย
ค่ะ
ก็ยังทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยเสียค่าใช้จ่ายนับหมื่นล้าน กระทรวงสาธารณสุขเองทางก็ไม่มีการสนับสนุนในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าหรือบุหรี่ปกติแต่อย่างใดนะคะคุณผู้ชม